มะเร็งเต้านมในผู้หญิงเนี่ยค่ะคุณหมอมันจะสังเกตยังไงมันจะตรวจยังไงอายุเท่าไหร่ถึงจะต้องไปตรวจค่ะ
อืมค่ะมะเร็งเต้านมนี่นะคะก็จะมีก้อนที่นมนะคะ
อืม
ดังนั้นคุณผู้หญิงที่เต้านมนะคะโตเจริญเติบโตได้เต็มที่แล้วนะคะก็21ปีขึ้นไปนะคะเราก็คลำเต้านมนะคะอย่างน้อยก็เดือนละครั้ง
อืม ค่ะ
นี่บอกโอ้โหไม่ส่วนใหญ่จะบอกว่าคลำไม่เป็นน้องตังก็คือเราก็เอามือกดๆคลึงๆนะคะก็คลึงรอบๆเนี้ยนะคะ
อา ค่ะ
ปกติเราจะไม่เจออย่าบีบนะคะถ้าบีบจะเจอไตนมก็จะไม่เจอก้อน
<chuckles> ค่ะ
คุณผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยชมรีสังเกตหลายคนแล้วคือคลำตัวเองเจอก้อนแล้วมาหาหมอ
อ๋อ
นะคะพอจะมารอหมอตรวจปีละครั้งเนี่ยมันเรียกว่ามันช้าไปนะคะ
ค่ะ
แต่การคลำเนี่ยนะคะก็จะบอกได้
ค่ะ
คร่าวๆนะว่าโอ้โหสงสัยมะเร็งว่ะ
อา
ก็คือมันจะเป็นเราแบ่งนมเราเป็น4ส่วนนะน้องตัง
ค่ะ
นะคะส่วนที่เป็นมะเร็งก็คือ1ใน4ด้านนอกคือติดจากรักแร้เราแบ่ง4ส่วน
อ๋อ
ด้านที่ติดรักแร้เนี่ยนะคะก็จะ
ค่ะ
มีก้อนมะเร็งและลักษณะของมะเร็งเนี่ยมันเป็นก้อน แล้วมันไม่ค่อยกลมกลิ้ง ถ้ามันกลมกลิ้งได้เนี่ยไม่ใช่มะเร็งมันส่วนใหญ่จะติดกับเนื้อด้านข้าง
อืม ค่ะค่ะ
เวลาคลำปุ๊บเจอก้อนโอ้โหไม่ค่อยกลิ้งเลยติดกับเนื้อด้านข้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังมะเร็งสรุปว่า
อืม
อันดับแรกก็คือคลำเจอก้อนนะคะพบแพทย์ส่วนอาการอื่นที่คนไข้มาหาเนี่ย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่น่าแปลกมากคือ อาการที่มาหาส่วนใหญ่จะเป็นเจ็บนม
อืม
แล้วกลัวเป็นมะเร็งนมไม่ค่อยเป็นค่ะ
ค่ะ
อาการเจ็บนมไม่ค่อยเป็นนะคะหรือว่ามีน้ำนมไหลจาก
ค่ะ
หัวนมกลัวเป็นมะเร็งก็ไม่ค่อยเป็นเช่นเดียวกันน้ำนมไหลเนี่ย
ค่ะ
เป็นมะเร็งน้อยมากถ้าเป็นมะเร็งส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเลือดนะคะ
อื
น้ำนมนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของฮอร์โมน
มๆ
รักคืออะไร